ตำรวจไซเบอร์ร่วมกับกสทช.ปฏิบัติการล้มเสาสัญญาณชายแดนไทยมาเลเซีย นายชนาวีเจริญสิริผู้อำนวยการส่วนกำกับการกิจการวิทยุคมนาคมนายสุทินทองมากผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการสอท.ร่วมกับตำรวจไซเบอร์ปฏิบัติการล้มเสาสัญญาณชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อเป็นการตัดช่องทางและโอกาสในการกระทำความผิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียตามนโยบายของรัฐบาลจึงดำเนินการวางแผนในการป้องกันปราบปรามการตัดช่องโอกาสในการกระทำความผิดของคนร้าย จากการตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดสงขลา มีเสาสถานีสัญญาณโทรศัพท์สี่แห่งโดยเสาต้นที่หนึ่งตั้งอยู่บนอาคาร เอ็ม เค Guest House อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพบสายอากาศบางส่วนหันทิศทางไปที่ประเทศเพื่อนบ้านคือที่ประเทศมาเลเซียความแรงสัญญาณข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านกสทช.จึงได้แจ้งเตือนผู้เช่าสัญญาณและดำเนินการรื้อถอนสายอากาศที่หันไปทางประเทศเพื่อนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปว่าเสาที่สามารถที่จะนำลงมาได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีหนึ่งต้นเสาต้นที่สามและต้นที่สี่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพบปลายอากาศบางส่วนหันไปทางทิศประเทศเพื่อนบ้านและมีการติดตั้งสายอากาศมีความสูงเกินสิบเมตรเจ้าหน้าที่กสทช.จึงได้แจ้งโดยมีการปรับระดับความสูงสายอากาศไม่เกินสิบเมตรและปรับทิศทางสายอากาศหันมายังประเทศไทยโดยให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน